สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านครับมื้อนี้ หลานสาวพาไปเที่ยว
เย้ไปเที่ยวรถไฟ
ติดตามเบิ่งครับ สิเป็นจังได เป็นตาเที่ยวบ่
ไป
เที่ยวในจังหวัดเจ้าของครับเงินบ่รั่วไหลครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับเส้นทางสิไกลปานใดครับคนละอำเภอครับ
Let's go
อยู่บ่ไกลกันนะครับ ครับมื้อนี้ตาเพ็งพามาเที่ยว สวนอาหาร เสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่งครับ มาฮอดแล้วครับ มื้อนี้ เป็นวันพฤหัสครับบ่แม่นวันหยุดบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ นี่คือทางเข้า ตอนนี้ก็สิฮ้อนแหน่จักหน่อยพี่น้อง แดด5 โมงกว่าๆแล้วครับ
ที่จังว่าเขาไปยิง
นี่คือประตูเขาพี่น้อง เสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่ง อำเภอศรีขอพี่น้อง พาหลานสาวมาเที่ยวครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยง ไปครับเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ บรรยากาศพี่น้อง ภาพยาอาจขึ้นไปนั่งพี่น้อง เป็นหนองบัวโป่ง บรรยากาศครับ น่าเที่ยวครับ ว่างๆ ว่างๆ ก็มาเที่ยวได้พี่น้อง อยู่บ่ไกลแล้วครับ โป่งสวยๆ
นำขบวนเลยลูกสาว
หลานสาวตาเพ็ง หลานสาวหล่าอยากมาเที่ยว ย่างชมบรรยากาศรอบๆ ก่อนพี่น้อง
สวยจังอะ
บิ๊กอยากนั่งนี่ โอ้ บิ๊กอยากนั่งนี่ เอ้า เลือกจุ่มแล้ว โอ้ สวยแล้ว
เลือกหลังสุดท้ายติ
กูก็ย่างไปเบิ่งๆ
ทางรถไฟน้อย ช่องทีวีเพิ่นมาทำข่าวหลายช่องครับพี่น้อง หลานสาวเห็นแล้ว หลานสาวเพิ่นอยากมาเที่ยว เลยมาแอ่วปู่ ปู่พาไปเที่ยวหน่อย มีทั้งเป็นแบบกระท่อมไม้ไผ่ สองแบบครับ มักนั่งแบบใดพี่น้อง
เออ ขี้ตมแล้วนะ
มีแต่นั่งแคร่ ไอ้ร่มไผ่พี่น้อง
รางรถไฟยังงามเลย
ไปตกขี้ตมค่ะ
เออ นี่ฮอดเป้เนาะ
บรรยากาศตอนเย็นๆ สิงามกว่าเด้อพี่น้อง บัวสวยๆ พี่น้อง ตอนแนะนำที่ท่องเที่ยวพี่น้อง แนะนำที่ท่องเที่ยว รถไฟเล็ก ไฟเร่งรถจักรพี่น้อง
ไปเอาน้องบิ๊กขึ้น
ใช้งานได้จริงครับ
เอาขึ้น กูเพ่งก่อน เอาค่ะ อัดเลย เอามองกล้องด้วย มองกล้องด้วย
หนีมาทันแล่นพี่น้อง
โอ้ให้หน่อย บอกพ่อก่อนดีล่ะ ฮะ นี่ได้รถไฟ จังน้อยจังสิมันสิแล่น เอาบอกในกล่องก่อน เอา
เสียงบักอย่างดังเลย
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บรรยากาศตอนแลงสิงามกว่าเด้อพี่น้อง ทานตะวันใหญ่ มีอุโมงค์รถไฟนำพี่น้อง หน่อไผ่สวยๆ ย่อขยายมาจากของใหญ่ ใช้งานได้จริงครับ
นี่ดูดิ ดูดิ
รถไฟออกแล้วครับ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ไปถ่ายปูเบียงด้วย ไปถ่ายปูเบียง นู่น นู่น นู่น
ไปแล้ว กอดด้วย คนมาลูก โอ้ย ไปแล้ว
มาแล้วครับ รถไฟมาแล้ว ขี่ได้ทั้งคนน้อยคนใหญ่พี่น้อง ถึงที่หมายแล้ว
แม่มันขี่ได้ครั้งเดียวอ่ะ
ฮะ
ขี่ได้สองครั้ง
ขี่ได้สองรอบเขาเรียกสองรอบ
น้องเมียน้องเมียมันจะตกลูก มาเร็วมาเติมพลังก่อนเอารองเท้าไปก่อน
ไปเลือกไม่ยังเลยพาไปเลือกก่อนไปเลือกของกิน
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
สั่งตำส้ม
ไปซื้อน้องพี่ขายอยู่นี่เลยเดี๋ยวอาฝากไปซื้อให้
สั่งตำส้มก็เนื้อย่างของเขามา
อะไรนะแม่บ่น้อง
ครับเขามีทุกอย่างเลยแต่สิสั่งพี่น้อง
เขาสั่งตำ
อะไร น้องบิ๊กจะกินวุ้นไข่
เออ
วุ้นไข่ไข่เยลลี่
ไข่เยลลี่ เอาพูดกับอาฝนหน่อยอาฝนอยากพูดด้วย
แซ่บบ่ฝ่า ถ้าเพ่งอิ่มล่ะ
โอ้สิลงฟ้าลงหอย ปาดล่าสุด
ร้านอาหารก็สิประมาณนี้แหละครับ มีสามสไตล์
หมดหรอเขากิน กินแล้วนะ
รถไฟพี่น้อง ที่เป็นร้านอาหาร อีกรอบหนึง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายอาพาหลานๆมาเที่ยวด้วยจ้ะ เที่ยวใช่ก่อนบ้านนารุ่ง
เสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่ง
แม่นจ้ะ
บรรยากาศน่าเที่ยวอยู่พี่น้อง
มาเที่ยวจ้ะ เที่ยวน้อง
จ๊ะเอ๋ พาหลานๆมาเที่ยว
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายอาพาหลานๆมาเที่ยวด้วยจ้ะ เที่ยวใช่ก่อนบ้านนารุ่ง
เสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่ง
แม่นจ้ะ
บรรยากาศน่าเที่ยวอยู่พี่น้อง
มาเที่ยวจ้ะ เที่ยวน้อง
จ๊ะเอ๋ พาหลานๆมาเที่ยว